ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจาก ห่างหายกันไปนานพอดีไม่ว่างเลยทำงานแล้วก็พอดีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็ พอดีมีของมาส่งอยู่หลายชิ้น ก็เลยจะมามาโชว์ของกันหน่อย ตามภาษายังไม่ได้มีเวลาว่างประกอบรถเลยของมาครบหมดแล้วแต่ยังยังไม่มีเวลา อันนี้ก็มีของมาสองสองสามชิ้นเดี๋ยวเอามาให้ดู ค่อนข้างจะเละหน่อยนะกล่องค่อนข้างจะจะเละหน่อย เห็นไหม กล่องเปื่อยเลยโดนน้ำมา เขามาส่งของหน้าบ้านแล้วก็พอดีไม่ไม่อยู่บ้านแล้วก็ให้เขาโยนเข้ามาในบ้านแล้วก็เขาโยนมามาไม่ถึงชายคาบ้านมันก็เลยเปียก โอเคไปกันแบบเร็วๆเลยเดี๋ยวต้องไปภูเก็ตอีก นี่ก็จะเป็นกล่อง กล่องไฟรถป๊อปนะครับของ ที ดับเบิลยู เอช เป็นสินค้ามือมือสอง เป็นสินค้ามือสองซื้อมาจาก เพื่อนที่อยู่ทางกรุงเทพ นี่เป็นกล่องก็เท่าไหร่ห้าร้อยซื้อเป็นสินค้ามือมือสองห้าร้อยบาทนะนี่กล่องชิ้นแรก ชิ้นสอง ชิ้นสองเป็นอะไรเอ่ยชิ้นสองเป็น คันสตาร์ท คันสตาร์ทของ โคโซโคโซโคโซ เป็นคันสตาร์ทแท้นะครับอันนี้เป็นเป็นงานแท้ งานแท้ โอเค sorry พอดีไปหาน้ำมันฉีด น้ำมันไม่รู้ไปไหนเลยได้เอาทูทีหยอดมาก่อนนี่มันจะลื่นๆไหลๆเลย อันนี้เป็นเป็นงานแท้นะครับเป็นสินค้ามือสองเหมือนกัน นี่ได้มาแปดแปดร้อยบาทสินค้ามือสอง โอเคชิ้นที่สองไป ชิ้นที่สามก็จะเป็นนี่เลย ชิ้นที่สามเป็นโอ้นี่เห็นไหมโดนฝนทิ้งไว้หลายหลายวันเจอฝน อันนี้น่าจะใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น ขาตั้ง ขาตั้งของ ดี โอ เอ เอฟ สิบแปด นี่เป็นสินค้ามือสองผ่านการใช้ใช้งานมาแล้ว สามร้อยห้าสิบบาท ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่สี่ แพ็คกิ้งมาอย่างดีเลยโอ้พระเจ้า ฉันคงใช้ ใช้มีดนะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งอีกเช่นเคยนะครับเป็นขาตั้งของ Honda Dio แต่ตัวนี้เป็น เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ใส่ด้วยด้วยกันได้ เป็น สินค้ามือหนึ่งยังไม่ผ่านการใช้งานแต่ได้มาในราคามือสอง สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเหมือนกันอันนี้ อ่าเป็นงานเทียบไอ้นี้ก็เทียบ สิบแปดไอ้ตัวสิบแปดก็เทียบ สิบแปด ยี่สิบห้า ใส่กันได้อันนี้อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ใส่กันได้โอเค ชิ้นที่สี่ไป หมดแล้ว แล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นเป็นชิ้นที่ห้าเป็น ซื้อมาจากร้าน อาร์ วัน ใช่ไหม อาร์ วัน ใช่ อาร์ วัน รถป๊อป อาร์ วัน อะไรป๊อปชลบุรี แบรนด์นี้ก็น่าจะรู้จักกันดีสาวกรถป๊อป ปากเกนปากเกนตีนเสื้อ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า มิล นี่ก็เกือบเกือบสองร้อยบาทเหมือนกัน ศูนย์จุดห้า มิล วันก่อนซื้อมาหนึ่งมิล หนาเกิน มันหนาหนาหนาจนเกินไปใช้ใช้ไม่ได้ มันใช้ได้แหละแต่ว่ามันไม่เต็มสมรรถนะของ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 รถ เท่ากันหมด ทุกอย่างเท่าเท่ากันหมดยกเว้นแต่ความหนาโอเค จบไป ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บชุดนี้ก่อนแล้วก็จะมีอีกชิ้น ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งก็ ชิ้นนี้ชิ้นนี้สำคัญ ชิ้นนี้ค่อนข้างสำคัญ เพราะอ่าเป็นพูม่า เอ่อเป็นเป็นเป่าลมร้อนไดเป่าลมร้อนพูม่า อันนี้ที่จะถ่ายวิดีโอคลิปไปด้วยเผื่อว่าสินค้ามีปัญหา ถ้าสินค้ามีมีมีปัญหานะครับนี่ยังไม่ผ่านการแกะนะสติกเกอร์บริษัทยังอยู่นะครับ โอเคยังไม่ผ่านการแกะเลย เขาบอก ผมสั่งซื้อในในเพจ Facebook นะครับก็เขาบอกว่า ตอนแกะให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า สินค้าเสียหายมาจากเขาหรือเปล่าหรือมาเสียหายที่ที่เราโอเคมาเปิดดูกัน ผมเป็นคนชอบสินค้าของพูม่า งานเขาเขาสวยดี งานเขาสวยผมชอบ ชอบงานงานของเขา แกะตรงไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคแกะตรงนี้ สินค้าของพูม่าเห็นเขาบอกว่าเป็น งานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน มันจะยังไงผมผมไม่รู้เลยนะเรื่องรายละเอียด ผมก็ไม่ได้จะไปว่าของของเขาด้วย เพราะว่าราคามันถูกมันถูกไงมันเท่าไหร่มันมันไม่ถึงพันอ่ะ มันไม่ถึงพัน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมไม่อยากให้แกะกล่องให้มันเป็นรอยผมผมจะเอากล่องมันไว้กล่องมันสวยสินค้าพูม่าค่อนข้างสวย ผมมีปั๊มลมอยู่ตัวหนึ่งอยู่ชั้นสอง ไม่อยากเอาไว้ชั้นแรกเวลาใช้งานมันมันมันหนวกหู เป็นสินค้าของพูม่า แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงช้าหน่อยช้าหน่อย บดีจะจะจะทำคลิปอยู่หลายวันแล้วไม่ว่างเลย ไม่ว่างได้ได้ทำเลย ไม่ได้ไปหา ภรรยาเลยเนี่ยไม่ได้เจอภรรยาหลายหลายวัน คือจะแวะแกะแกะดูของก่อนว่าของมันมีความเสียหายอะไรตรงไหนหรือเปล่าเราจะได้ส่งเคลมกับบริษัทได้ อันแรกก็จะเป็นคู่มือปืนเป่าลมร้อน ของพูม่านะ คู่มือการใช้อ่าโอเคอันนี้ก็ทั่วทั่วไปเราไม่ได้ไปอะไรมากเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเป็นหมดทุกอย่างอ่ะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์หัวต่างๆ อุปกรณ์หัวหัวเป่ามันคล้ายๆที่ที่ดูดลมอะครับ หัวเอาไว้เป่าเป่าลมร้อนเป่าแบบเป่าเป่าเป็นจุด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 ที่เราอยากจะให้เป่าเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ชิ้น อันนี้รายละเอียดก็ค่อยว่ากัน ทีนี้มาดูพระเอกของเรา ตัวปืน โอเคโอ้งานสวยมากเลยนะ โอ้ฉันชอบมันนะมันโอ้มันเยี่ยมไปเลยนะ เห็นไหมสังเกตท้ายมันน่าจะเอาไว้อ่าใช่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  ผมทายถูกมันเอาไว้ตั้งอย่างนี้ ผมเคยเคยใช้งานเคยเคยใช้มันอยู่ มันจะมี อะไรร่วงออกมา เบอร์หนึ่ง ปึ๊บแล้วก็เบอร์สอง ปึ๊บโอเคอันนี้ปิด โอเคงานก็ มันก็สวยดีนะ โอเคเดี๋ยวไปลองโอ้มัน มีสายรัดปูม่ามาให้ด้วยนะโอ้โหงานเขาสุดยอดจริง เก็บเล็กเก็บน้อย อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ ในถุงนี้คือจะมาลอง มาลองว่ามันจะ ใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ก็จะได้ส่ง กลับไป อันนี้ผมจะเอามาลอกสีรถ เพื่อทำสี ใช้น้ำยาลอกมันลอกไม่ออก เราจะลองอะไรดี มาทางนี้ ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้เลยโอเค เราจะมาลอง เสียบปลั๊ก โอ้เสียบปุ๊บร้อนปั๊บเลย โอ้ข้างข้างในเริ่มเริ่มแดงเลยเห็นไหม โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้ร้อน โอ้ร้อนร้อนมากเลยแดงแจ๋เลย โอ้โอ้ร้อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอจะมี ยางหดอยู่ เดี๋ยวเรามาเทสกัน ท่อหดท่อหด อันนี้เป็นท่อหดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูคร่าวๆเห็นไหม ท่อหดท่อหด ลองดูว่ามันจะหดจริงหรือเปล่า หดครับ โอเคหด หดแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเค ก็เป็นอันว่า ครบถ้วนกระบวนความวันนี้ อากาศค่อนข้างร้อน ร้อนมากเลยอากาศ แล้วเดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปต่างจังหวัดอีก วันนี้ก็ คร่าวๆเท่านี้มีอะไรก็เอามา แบ่งปันมาแบ่งกันดูผมก็จะทำไว้เป็น ไว้เตือนความความจำด้วยว่า ซื้ออะไรไปบ้างแล้วก็ทำอะไรไปบ้างแล้วก็จะมีรถ เครื่องเพิ่งไป ไป อัดข้อมาอัดข้อเหวี่ยงมาแล้วก็ ซื้อของมาครบหมดแล้วทุกอย่างครบหมดแค่ขาดแค่เวลาที่ยังต้องทำก็มีเครื่องมีอะไรตั้งอยู่ตรงนั้นโอเควันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่เสียเวลาดูดูกันก็คงไม่มีใครดูหลายหลายคนหรอกครับเราไม่ได้เป็นที่โด่งดังหรือเป็นที่ใครรู้จักกันเราทำไว้เพื่อเพื่อดูไว้ให้ ให้เราดูในวิวัฒนาการการทำรถของผม ว่า ปีนี้พศนี้เราทำอะไรบ้างไปถึงไหนเกี่ยวกับรถแล้วก็เอาไว้ทำให้พวกเพื่อนๆคนสนิทคนรู้จักดูโอเคครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ